ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เกมเศรษฐีอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะคะ ก็เลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ลูกอมดาวมีอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพัน ทองมีอยู่ เก้าสิบหก ล้านเลยนะคะ โอเค ส่วนเพชรจี้ทองเนี่ย เออ ส่วนเพชรและทองเนี่ย ก็จะเป็นในระบบ Android นะคะ สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องเพชรและทองนะคะ ก็สามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ได้นะคะ โอเค เรามาดูการ์ดตัวละครกันก่อนนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะ ตัวละครหลักๆนะคะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเลน ตัวนี้เลย มี buff ยังเหลืออยู่ด้วยนะคะ เนี่ย buff ยังเหลือนะคะ แล้วก็จะตามด้วยลูลูเบล ตัวนี้สาย victory ได้สบายเลยนะคะ แค่ใส่เลสมอนเตอร์ก็อย่างกับไอรินเลยนะ โหดใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะตามด้วยควีนอิซาเบล แล้วก็จะมีทั้งสองตัวเลยนะคะ ก็จะมีแม่ควีนแล้วก็เจ้าหญิงเลยนะ เนี่ย แล้วก็ตามด้วยลิลิธที่ถูกปลุกนะคะ ก็จะมีสองตัวเลย ก็จะเป็นลิลิธถูกปลุกแล้วก็ลิลิธธรรมดา แล้วก็บีบิฮยองลัง ตัวนี้ก็สายลมนะคะ ไวโมฮูน ราชามาโบ นิโคก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็นลูน่านะคะ ตัวถาวรนะคะ ตัวนี้ เฟยเฟยที่ถูกปลุก ดาตายัง สาวน้อยโซฟี เกรซก็มีนะคะ นาเดียสายล้มเลย แล้วก็จะมีเขาคาซัตนะคะ มาสเตอร์บีโธเฟนก็มีค่ะ เป็นบีโธเฟนตัวใหม่นะคะ แล้วก็จะตามด้วยทูตสวรรค์อัตลันนะคะ ลิกะก็มีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวติด top เหมือนกันนะคะ แรปเปอร์แจ็คสันก็มีค่ะ แรปเปอร์เอลล่าก็มีนะ ตัวนี้ก็จะมาคู่กับแจ็คสันนะคะ แฟรี่สเตลล่าก็มีค่ะ แอมเบอร์ งอคงห้าขวบ ไอแซค เวล่า แล้วก็จะเป็นจีคอนะคะ ดาร์กลูเซีย ยูกะก็มีนะคะ คีริน มูฮูน ก็จะมีทั้งมูฮูนตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่เลยนะคะ พักสุทน ลีมัส โจอี้ก็มีค่ะ ส่วนการ์ดตัวละครที่เหลือนะคะ ก็ตามนี้เลยนะ มีเฟย์ด้วยค่ะ ที่เหลือนะคะก็ตามนี้เลยนะคะ อืม มีบีทูเฟนตัวเก่าด้วยนะ ตัวใหม่ก็มีค่ะสำหรับไอดีนี้ ลูเซีย สายแลกเปลี่ยนเมืองเลยนะเนี่ย จี้การ์ดก็เยอะเหมือนกันเลยนะคะ ไอดีนี้ จี้การ์ดเยอะเลย อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตัวแรกก็ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเคค่ะ อ่า ตัวหลักๆก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เลน ลูลูเบล คินิสเบล ลิลิตปุก บีฮยอง ลังนาเดีย นิโค ลูน่านะคะ ส่วนจี้เครื่องรางนะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เราก็นับไม่หวาดไม่ไหวเหมือนกัน แล้วก็จะแนะนำแค่จี้หลักๆแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็จะเลื่อนจี้ทั้งหมดให้ดูก่อนนะคะ หมีโจรก็มีสองอันเลยนะ เลสมอนเตอร์ก็มีค่ะ แปนสปริง เรือผี แปนเวล่า รถตำรวจ แปลนลอยฟ้า เจ็ตแพ็คเคาน์เตอร์ก็มีสองอัน เข็มเจาะก็มี จี้ดูดบริจาคหมีเนย แล้วก็หลุมดำนะคะ หมวกลาก็มีค่ะ หมวกฟาโรสีทอง แกนดูโอทอง ถุงมือไททัน หมีแชมป์ก็มี หมวกสงกรานต์ ป้ายไม่ขาย หมีไฟ รองเท้ากระโดด บอลทอง ไกด์นรก อันนี้ตำราแยกร่างก็มีนะ หมวกเกี้ยวน่ารักก็มี จี้ที่ยังไม่ได้อัพนะคะ ก็ตามนี้เลยนะ มันเยอะเลย โอเคค่ะ ส่วนจี้หลักๆนะคะ ก็จะเป็นหมวกตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นหมวกกำแพงเหล็กสีดำนะคะ ตัวนี้เลย ออปชันก็ตัดนางฟ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปลนยานะคะ ออปชันก็ป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สกิลตัวนี้ป้องกันออกบ่อยมากนะ แล้วก็จะเป็นบอลทอง ออปชันก็ออกเกาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แกนแม่เหล็กกักขังนะคะ ออปชันก็สร้างหลุมดำเมืองคูน มีกับดักสีดำด้วยนะคะ ออปชันก็สร้างแลนด์มาร์คเมืองคูนค่ะ แหวนก็มี ออปชันก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกสกิลของฝ่ายตรงข้ามนะคะ เป็นสกิลหายากเหมือนกันนะตัวนี้ อุปกรณ์เขียนแบบของ Super Dimension นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบ ยู เอฟ โอ เอ ไอ ปีศาจหลุมดำก็มีค่ะ โดนก๊อปปี้บริจาคก็มี ออปชั่นก็ออกเกาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หมีเจ้าของอาคารหรูหราก็มีค่ะ จี้นี้ก็เป็นจี้หายากเหมือนกันนะ ออปชั่นก็ออกเกาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมวกเกี้ยวน่ารัก ออปชั่นก็ออกเกาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ปืนฟองสบู่หมี ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ การ์ดเชิญปาร์ตี้อาร์มอร์ ออปชั่นป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตำราจอมเวท ออปชั่นก็สร้างแลนด์มาร์ค เมืองคูนนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตัวนี้ก็สามารถใส่กับตัวเลนได้นะคะ แล้วก็จะเป็นแปลงแปลงเวทมนต์นะคะ เป็นแปลง บอลลูนปีศาจ หมีโจรนะคะ มีสองจี้เลย จี้นี้ก็ออปชั่นออกเกาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เรือผี เลสมอนเตอร์ แปลนลอยฟ้า หลักๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เนี่ย ตัวนี้ก็ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เบิ้ล ยี่สิบห้า นะ สำหรับ ออปชั่นของเข็มเจาะนะคะ หมวกลาก็ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นไกด์นะคะ ออปชันตัวนี้ เมื่อถึงฝ่ายตรงข้าม เอ่อ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงมีโอกาส ห้าบวกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลิวไป น่าจะเป็น ไกด์นะคะ ปลิวไปเมืองที่แพงนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยค่ะ สำหรับ ไอ ดี นี้ หลักๆทั้งนั้นเลยนะ ลูกเต๋าก็หลายลูกเลยค่ะ หลายลูกเลยนะ ส่วนอัญมณีค่ะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะคะ เราก็ขายกันในราคา สามพัน บาทนะคะ ราคา สามพัน บาทถือว่ามันถูกและคุ้มมากนะคะ คือตัวละครหลักมันเยอะจริงๆค่ะ ดูสิ คุ้มๆมากค่ะ ลูลูเบล ควีนอิซาเบล ลิลิธปุก บีฮยองลัง ไวโมโฮน นิโคนาเดีย เฟยเฟยปุก คุ้มมากค่ะทุกคน ราคา สามพัน บาท โอเคค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาจัดได้นะคะ แล้วก็ล้างลายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ